ถ้าหนุ่มๆ อยากให้ผู้หญิงติดใจลืมคุณไม่ลงเวลาอยู่บนเตียง นี่คือ 5 เทคนิคที่คุณต้องรู้ค่ะ 1. สื่อสารด้วยสายตาและสัมผัส ก่อนที่ร่างกายจะได้สัมผัสกัน อีกหนึ่งสิ่งที่สำคัญไม่แพ้กันก็คือ การเชื่อมต่อทางอารมณ์ มองตาเธอให้ลึก สัมผัสเธอให้ช้า อย่าทำเหมือนรีบจะไปไหน 2. อย่ามองเซ็กเป็นแค่เป้าหมาย ถ้าคุณแค่อยากถึงจุดหมาย เธอจะมองคุณเป็นแค่คนที่ผ่านมา แต่ถ้าคุณใส่ใจทุกขั้นตอน ตั้งแต่การเริ่มจูบเบาๆ รวมไปถึงการดูแลหลังจบเกมรัก เธอจะรู้สึกว่าคุณไม่เหมือนใคร และอยากเจอคุณอีกเรื่อยๆ 3. ฟังเสียงของเธอ ไม่ได้หมายถึงแค่เสียงพูดนะคะ แต่รวมไปถึงเสียงหายใจ เสียงคราง หรือแม้แต่การเงียบ ฟังให้เป็น เพราะทุกเสียงคือสัญญาณบ่งบอกว่าเธอรู้สึกยังไง ผู้ชายที่รู้จักฟัง คือผู้ชายที่จะทำให้ผู้หญิงรู้สึกหลง 4. ลองช้าดูบ้าง ความเร่าร้อนไม่จำเป็นต้องเร็วเสมอไป บางครั้งการเคลื่อนไหวช้าๆ แบบมีจังหวะ กลับทำให้ผู้หญิงรู้สึกลึกกว่าที่เคย 5. อย่าลืม after care สิ่งที่คุณทำหลังจากมีเซ็กส์บอกเลยว่ามีผลมาก การกอดเธอไว้ การจูบหน้าผาก หรือแค่พูดว่าวันนี้ดีมากเลยนะ มันจะไม่ใช่แค่เรื่องบนเตียงอีกต่อไป แต่มันคือความรู้สึกที่เธอจะไม่มีวันลืม